สวัสดีค่ะ ที่นี่เจ๊น้อยกับแมวจี๊ดนะคะ วันนี้จี๊ดรับบทค่ะทุกคน นี่ รับบทดูคลิปตัวเองค่ะ <laughs> เจ๋งไหมล่ะนี่เอ้ย ไอ้สโนว์ปิดหน้าไว้ เอาจี๊ดมาแล้ว นี่ต้องเอาออก ไอ้สโนว์มาแล้วเหรอ โอ้ไม่อยากดูเลยสโนว์เนี่ย แหม ทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ จี๊ดจี๊ดคิดถึงทุกคนนะคะ ไม่มา2 วันคิดถึงคิดถึง ไม่อยากดูเลยภาพสโนว์แม่คะ ถ้ายังไงก็แชร์ให้ด้วยนะคะ คุณแม่คะ จี๊ดคิดถึงค่ะ <laughs> ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะแม่ค่ะ <laughs> ต้องอ้อนแม่ฉันหน่อยนะ <laughs> เจ๊เจ๊ เจ๊ปิดคลิปนี้ให้หน่อยเจ๊ มีแต่สโนว์ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เฮ้ยใครมาสโนว์ เลียตัวเอง ทำความสะอาดดีกว่า หอเจ๊เปิดวิดีโอไว้เนี่ยไม่รู้ไปไหนโอ้ปิดก็ปิดไม่เป็นเดี๋ยว อาจจะมาปิดยังไงเนี่ย ปิดยังไงเนี่ยเจ๊ โอ้ยมาทิ้งเปิดวิดีโอไว้เนี่ยโอ้ย ปิดยังไงเนาะ นอนอยู่เนี่ยอ่ะปิดซะเลยนี่ไง <laughs> สะใจจริงๆเนาะอ้าวโอ้อะไรมาอีกอ่ะโอ้นึกว่าปิดแล้ว เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนว่าปิดตรงไหน โอ้ย จะหลับก็ไม่ได้หลับ เจ๊บังคับให้ดูคลิปตัวเองค่ะทุกคน <laughs> ดู นั่น เจ๊เปิดให้ดูเลย โอ้โห อย่างอื่นก็มาให้ดูให้ดูคลิปตัวเองบ้าเปล่าเจ๊ <laughs> นี่ ฝากด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้จี๊ดด้วยนะคะ แมวขาว ตัวนอนเก่งค่ะทุกคนแต่ว่าจับหนูก็เก่งเหมือนกันนะคะ ตอนนี้หนูของเจ๊ก็ไม่มีแล้วค่ะหมด <laughs> หมดเกลี้ยงเลย จี๊ดจี๊ดเจอแต่แมลงสาบตอนเนี้ย อึ่งตอนนี้น่ะ หนูหมดแล้วค่ะ บ้านใครมีหนูก็บอกได้นะคะบอกผ่านเจ๊ได้นะคะเดี๋ยวจี๊ดจัดการให้ โอ้ยต้องการความรักจากเฮียวันนี้ เฮียแหอย่าทำแต่งานเถอะเฮีย รักแมวเป็นมั่งเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจี๊ดจะไปช่วย เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ห่วงจัง นี่ เฮียไม่ให้เล่นนี่ มานอนที่ชุดชั้นในเจ๊เลย โอ้โห เจ๊ ชุดชั้นในมันใช้ของยี่ห้อไหนเนี่ย มันกลิ่นฉุนๆนะเจ๊ เดี๋ยวจี๊ดหยอดให้อีกเพิ่มนะเจ๊นะ <laughs> ฮ่า สะใจ ได้ที่นอนอย่างดีเลยวันเนี้ย ข้างล่างก็หมุนเอเล่เลย <laughs> สบายพอดีตัวเลยเจ๊ อ๋อ จี๊ดสบายใจที่สุดเลยได้ที่นอนของเจ๊เนี่ย มันนิ่มจริงๆเลย กางเกงในยี่ห้อไหนเนี่ยเจ๊ โอ้โห นิ่มสุดๆ เอาจี๊ด อุ้ย มานอนขาเจ๊ เจ๊ยังปวดขาอยู่ อุ้ย เห็นว่านี่ก็ได้ เห็นว่าฮักนี่ก็ โอ้โห นอนที่อื่นไม่นอนนะ มานอนตัก โอ้โห โอ้โห ดูแมว หาเจ๊ บอกว่ารักแมว รักแมว ดูสิเนี่ย ดูดังแมวดิ โอ้โห ดำปื้อๆ โอ้ย บอกว่ารักแมว รักแมว รักยังไงเนี่ย ดังดำปื้อๆเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะฟ้องแม่เลย บ๊ายบาย